นายกครับ ปีนี้เชียงใหม่เคาท์ดาวน์ 2023 ก็จัดค่อนข้างที่จะยิ่งใหญ่พอสมควรและจะเห็นว่านักท่องเที่ยวเยอะขึ้นใช่ไหม
ครับ ปีนี้ก็มีการจัด ในหลาย ๆ รูปแบบเพิ่มเติมนะไม่ว่าจะเป็นการตกแต่งไฟการตกแต่งดอกไม้นะครับแล้วก็มีกิจกรรมเกิดขึ้นทั้งเมืองในหลาย ๆ ภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นที่ลานท่าแพแห่งนี้ก็จะมีการเคาน์ดาวน์พร้อมกันมีการจุดพลุนะครับแล้วก็ รวมถึงการสวดมนต์ข้ามปีในอีกหลาย ๆ วัดใหญ่ของจังหวัดเชียงใหม่ด้วยครับ
เห็นบอกว่าปีนี้คาดว่านักท่องเที่ยวน่าจะเยอะ ปีที่แล้วนี่ต่างกันโดยสิ้นเชิง
ใช่ใช่ครับจะต้องนำเรียนแบบนี้ครับว่าในปีที่แล้วเราจะมีการเรื่องการคัดกรองอะไรต่างๆอยู่การเข้ามาเที่ยวในพื้นที่ที่มีพื้นที่จำกัดแบบนี้นะฮะยังต้องมีการคัดกรองแล้วก็ต้องมีการ นับจำนวนคนที่ไม่ให้มากจนเกินไปด้วยครับแต่ปีนี้เราเปิดฟรีก็มีการใส่แมสอะไรก็เข้ามา ภายในงานกันได้อย่างเต็มที่ครับ
คาดว่านักท่องเที่ยวแล้วก็คนที่มาร่วมเคาท์ดาวน์
ครับ
เยอะไหมครับปีนี้
ก็ปีนี้เข้าจังหวัดเชียงใหม่ก็เป็นแสนคน แน่ๆครับทั้งบินมาแล้วก็ทั้งขับรถมานะครับ
อืม
แนวคิด
ฮะ
การ จัดงานครั้งนี้แล้วก็บนเวทีวันนี้จะมีอะไรบ้าง
ครับก็จะมีนับ3 2 1แล้วก็จะจุดพลุกันแน่ๆแล้วครับก็จะมีการเล่นเพลงกันตั้งแต่ช่วงเย็นนะครับมีการแสดงโชว์กันก็มาดูกันได้ตั้งแต่6โมงเย็นเลยเรามีจัด3วัน30 31แล้ววันพรุ่งนี้วันที่1ครับผม
คาดว่าการจัดงานครั้งนี้จะกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่ได้มากน้อยแค่ไหนอะ
ครับผมก็คือทางกิจกรรมประเพณีของเชียงใหม่เราเริ่มมาตั้งแต่ลอยกระทงยี่เป็งแล้วนะครับจนมาถึงในตอนนี้ก็เป็นเคาต์ดาวน์ปีใหม่ก็คาดว่าจะเป็นการกระตุ้นยาวๆในช่วง
ครับ
high season เพื่อให้คนเข้ามาท่องเที่ยวในเชียงใหม่มากขึ้นครับ
อืมที่พักอะไรนี่เต็มหมดไหมครับหรือ
เต็มหมดครับแล้วในเดือนกุมภาพันธ์เองก็จะมีงานไม้ดอกมันจะมีงานทุกๆเดือนเลยนะครับในช่วงนี้
อืม
นะ
ก็ถือว่าฟื้นเศรษฐกิจของเชียงใหม่ได้เป็นอย่างคาดว่าเฉพาะช่วงเทศกาลปีใหม่นี้จะเงินสะพัดเยอะไหมท่าน
เงินสะพัดแน่ๆครับถ้าคนเข้ามาแสนคนนะครับใช้คนละ3-4 พันบาทก็รายได้เข้าจังหวัดเชียงใหม่อย่างมหาศาลแล้วครับ
หลังจากผ่านพ้นวิกฤตโควิดอย่างหนักมาแล้ว
ก็หลาย
เชียงใหม่ตอนนี้กำลังฟื้นไหมครับหรือว่า
กำลังฟื้นครับก็ถ้าไม่ใช่ช่วงท่องเที่ยวช่วงนี้นะฮะในช่วงที่ผ่านมามีไฟลต์บินมาลงในจังหวัดเชียงใหม่ก็ประมาณ2-3 หมื่นคนแล้วต่อวันนะครับก็ค่อนข้างเยอะ
หลังเห็นว่าจีนจะเปิดประเทศนี่เรื่องของการเตรียมการมาตรการอะไรต่างๆเราวางไว้ไหมครับหรือว่าพวกนี้
ครับ ก็ต้องดู ทางรัฐบาลส่วนกลางอีกทีหลังจากที่จีนเปิดประเทศวันที่ 8 มกราคมแล้วนะครับว่าจะมีการมาตรการการคัดกรองเพิ่มขึ้นหรือไม่ทางเทศบาลนครเชียงใหม่ก็เตรียมพร้อมที่จะรับมือกับนักท่องเที่ยวชาวจีนที่จะเข้ามาในจังหวัดเชียงใหม่ครับ
อืม ครับ
ท้ายนี้อวยพรปีใหม่หน่อยครับปีกระต่าย
ครับผม ครับก็ในปีกระต่ายปี 2566 นะครับก็ในวาระดิถีในปีนี้ก็ต้องขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับคิดสิ่งใดสมปรารถนาในทุกๆเรื่องนะครับ